ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ ด้วยสภาพจิตใจแบบนี้ เมนูนี้ถั่วเขียวต้มน้ำตาล จึงเป็นเมนูที่ถูกที่ถูกเวลา ไปกินกัน วันนี้มาต้มถั่วเขียวกัน ถั่วเขียวได้มาที่ 500 กรัม เดี๋ยวเราแช่น้ำ เราล้างถั่วเขียวนี่เนาะ 2 น้ำละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแช่ทิ้งไว้ หลังซองถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนี่ยเขาบอกวิธีว่าแช่น้ำทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง ต้มน้ำเปล่าไฟกลางใส่ถั่วเขียวลงไปต้ม 30 นาที แต่เดี๋ยวเราจะ adapt เอาแล้วกันเนาะตามสไตล์เราตามสไตล์เจ๊เพนเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็ส่วนมาต้มเนี่ยจะต้มกี่นาทีเดี๋ยวค่อยว่ากันไป ครบ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ถั่วโอ้พองขนาดนี้เลยนะ น่าจะต้มไม่นานถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนเนาะ เราจะได้ถั่วที่แช่ไว้ 4 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน อันนี้เราจะต้มน้ำพอท่วมถั่วเขียวเท่านั้นนะ เราก็คิดว่าถั่วเขียว 500 กรัมนี่ก็น่าจะใช้ประมาณ 2 ลิตรอ่ะไม่เกิน แล้วก็ตอนนี้ใส่ไฟแรงไปก่อนนะ ให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็ใส่ใบเตยไปสัก 4-5 ใบ เดี๋ยวเราจะใส่จริงจังช่วงนึงที่ต้มน้ำตาลเนาะ เนี่ยพอเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะถั่วมาใส่ ถั่วที่เราพักไว้เมื่อกี้เนาะ อันนี้มันเดือดละ เราก็ใส่เลย
เขาบอกว่าต้มประมาณ 30 นาทีแต่ว่าน่าจะไม่ถึงหรอกเพราะว่าเราอะแช่ไว้มากกว่าที่เขาบอก
อ่ะ นี่คือเดือดแล้ว เดี๋ยวเราลองจับเวลาสัก 5 นาทีเนาะ ต้มทิ้งไว้สัก 5 นาทีดูก่อนว่าเป็นยังไง ผ่อนไฟเป็นไฟปานกลางแล้วกันนะ ลดไฟลง ปกติไฟแรงก็ลดลงหน่อย ให้มันลดลงหน่อย โอ้เนี่ยมันมีฟองแล้วก็ช้อนฟองออกนะ คือฟองมันทำให้มันไม่น่ากิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ช้อนฟองพวกนี้ ออกให้หมดมันกินไม่ได้เนาะ ครบเวลา 5 นาทีแล้วมาดูกันว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ลอง เทส โอ้ มันยังไม่สุกเนาะ ถ้างั้นต้มต่ออีกสักนิดแล้วกัน งวดนี้เราปิดฝาแล้วเราขอปิดไฟด้วยละกัน ลองทดสอบดูว่า ทิ้งไว้สัก 10 นาที แล้วค่อยมาดูกันเนาะ อ่ะ ครบเวลา 10 นาทีแล้ว ปุ๊บ ว้าว วิธีนี้มันก็ได้เหมือนกันนะ ความระอุเนี่ย หรือความร้อนของเตาเนี่ย กับหม้อเนี่ย มันก็ทำให้ ถั่วสุกต่อ พอถั่วสุกก็บานอย่างเงี้ยเชีย ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน โอเค จริงๆแล้วเราต้มแค่5นาที แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ พักไว้สัก10นาทีอ่ะ มันก็ใช้ได้แล้วนะ ไม่ต้องต้มนาน ไม่ต้องเปลืองแก๊ส โอเค เดี๋ยวเราไปรินน้ำออกก่อน แล้วค่อยมาดูกันเนาะ ถั่ว500กรัมมันทำไมเยอะแยะขนาดนี้ สงสัย ต้องให้ข้างบ้านชิมอีกแล้ว ฝีมือเรา <laughs> ผลลัพธ์ของถั่ว500กรัมแบบเยอะมาก ก็ เราต้มประมาณ7นาทีนะ แล้วก็ปิดไฟ ทิ้งไว้อ่ะ อีก10นาที ถั่วก็จะบานอย่างเงี้ย ถ้าดูอย่างนี้แล้วคือแบบไม่บานในท้องเราแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำตาลต่อเนาะ
ขอใส่น้ำสัก2 ลิตรดีกว่า เผื่อเขาซดกัน น้ำ2 ลิตรเนาะ
ตั้งหม้อต้มน้ำตาลนะ ใบเตยประมาณ5ใบ 5-6 ใบอะ แล้วก็ น้ำประมาณ2ลิตรก่อน ตอนนี้เร่งไฟให้ร้อนก่อน เดี๋ยวน้ำตาลมาใส่กัน <laughs> ครัวบ้านนี้ก็จะเน้นอะไรของเหลือเนาะ น้ำตาลกรวด ที่เราเหลือเนาะ ดูแล้วน่าจะประมาณสัก150กรัมอะ ใส่น้ำตาลกรวด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปสัก2ช้อนแล้วกัน ตัวมันหวานอะไม่ชอบหวานมาก ก็ใส่เกลือ ประมาณ1ช้อนชา
คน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  หวานเกินไปแล้วมั้งถ้าหวานเกินอะไรเกินก็ไม่ค่อยดีนะ แลดูไม่หวานเกินไปไม่เป็นไร อ่ะ แต่ก็มัดอยู่มัดไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรใส่ลงไป
งั้น ชิมแป๊บ หอมหวานเชียว ขอใส่น้ำตาลเพิ่มอีกช้อนนึง ใส่น้ำตาลเพิ่มเพราะว่าเผื่อถั่ว เนาะถั่วมันก็จะจืดนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่ชอบหวานเท่าไหร่ขอชิมอีกหน่อย อย่างเงี้ยโอเค ถือว่าดีรสดี อ่ะเราก็เอาถั่วที่ผึ่งไว้ตรงนี้นะมันเดือดแล้วใส่ไปเลย แล้วก็เอาถั่วที่เราพักไว้เนี่ยใส่ไปเลยทีแรกว่าจะล้างแต่แบบ ก็คิดว่าไม่ต้องล้างอ่ะน่าจะดีกว่า เพราะเดี๋ยวสารอาหารเขาจะออกหมดเนาะ ก็คงมีดงมีดำนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ตามอัตภาพ <laughs> โหพอดีเลยอ่ะ คือ2เท่าไหร่นะ2 ลิตรอ่ะ น้ำ2 ลิตรกับ ถั่วเขียว500 ml รู้สึกมันแบบพอดีกันอ่ะ พอดีเลย ยังกระจับวาง คือคิดว่าถ้าล้างเนี่ยน้ำมันจะใสกิ๊กเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นคือเรากลัวว่าสารอาหารในถั่ว มันจะออกไปหมดอะเนาะเราก็เลยไม่ล้าง อันนี้ก็ช้อนฟอง ออกไปก่อนแล้วกัน ฟองเยอะเนาะเนี่ย อาจจะมีถั่วเน่าหรือเปล่า <laughs> ถั่วบานๆอย่างเงี้ย กินได้ สวยไม่สวยอีกเรื่องนึงเห็นไหม กินได้แล้วเนี่ยขอชิมตรงเนี้ย รสชาติไม่เลว ไม่เลวเลยครับท่านผู้ชม ขอช้อนฟองออกให้หมดนะ ขยันขยันหน่อย เจเพน คราวที่แล้วทำก๋วยเตี๋ยวแหละจำได้ไหมเนี่ยขี้เกียจเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ขยันขยันหน่อย <laughs> วันวัน ไม่มีอะไรทำเนาะก็คุยคนเดียวนี่แหละ อ่ะ ได้ที่ละ ยกลงดีกว่า ชิมรสชาติได้ที่ละ ก็เสร็จปากการาชนีนะเพื่อนๆ ลองทำกันดู เสร็จด้วยประกาศนีถั่วเขียวต้มน้ำตาลอย่าลืมไปกินเอาไปกินนะ ไปกินกัน ด้วยอากาศแบบนี้ ด้วย บรรยากาศแบบนี้ และด้วยจิตใจแบบนี้ ถั่วเขียวต้มน้ำตาล เหมาะที่สุด